สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ PolcaTheJourney เต-นิว First Fan Meeting in Thailand นะครับ วันนี้ได้จัดแล้วครับผม
ระยะเวลาทั้งหมด2-3 ปีคือซ้อมท่องชื่อเมื่อกี้เลยเป๊ะมากชื่อยาวคอนเสิร์ตยาวมาก
เป๊ะมากเลยเพราะว่าพูดมาหลายรอบแล้ว
ใช่โอเคก็ทุกคนรอกันมานาน
ก็รอไม่นานนะครับผมเลขก็คือ2 3 4ก็คือ2ปี3เดือนแล้วก็4วัน
เฮ้ยอันนี้จริงเหรอ
เอ
เมคขึ้นมาปะเนี่ย
อเมคกันแหละ
โอเค โอเคก็มา2 ปีกว่าๆที่เรารอกันมา
2ปี 3เดือน 4วันประมาณนั้นแหละ5 ชั่วโมง
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะการเตรียมพร้อมวันนี้มีเตรียมจัดเต็มเยอะขนาดไหน
ก็เต็มที่เลยเนาะเพราะว่าโชว์อ่ะคือเราเปลี่ยนโชว์ทุกๆครั้งเลยทุกๆปี
ใช่ใช่
ทุกๆปีก็เปลี่ยนโชว์ไปทีหนึ่งเพราะว่าเหมือนแบบเพลงมันเริ่มไม่อัปเดตเพลงมันเริ่มแบบเก่าไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่หรือแบบ เปลี่ยนแบบตามยุคสมัยอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าก็ลงตัวนะดูแล้วก็กลมกล่อม
ครับผม
ดูเองอะนะ
เออทุ่มเทซ้อมหนักแค่ไหนอยากรู้แฟนอยากรู้ว่าเราใช้เวลากันเยอะขนาดไหน
ก็ซ้อมหนักเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะซ้อมมาก็คือมันซ้อมมา2 ปีแล้วเนาะ เห็นไหมเราซ้อมพูดได้นะว่าซ้อม2 ปี
เหรอ ใช้คำนี้เหรอ
พูดได้นะก็ซ้อมมา2 ปีพูดได้นะ
2 ปีที่แล้วก็ซ้อมกัน4-5 วันแล้วก็หยุดเพราะติดโควิด แล้วก็กลับมาซ้อมใหม่อีกที
แล้วก็ตอน ไม่แล้วก็ตอนนั้นก็ตอนซ้อมก็บอกกันว่าไม่ต้องซ้อมหรอกเดี๋ยวก็เลื่อน
ใช่ใช่แล้วก็ซ้อม
แต่ก็ซ้อมเพราะว่าแบบใจมันได้ก็ซ้อมไปเรื่อยครับ2
ใช่
ปีจนถึงวันนี้
จนมาถึงวันนี้พอนึกว่าจะแบบเฮ้ยเคยซ้อมมาแล้วพอกลับมา2 ปีผ่านไปจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อ๋อฉันจำได้
โอเคเล่น
อ๋อครับนะเออ
เล่นเชียร์โอเค
<laughs> อ๋อได้
อ่ะ
กับความ
ครับผม
ครับ
เซอร์ไพรส์บ้างค่ะเราพอ spoil ได้ไหม
มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ ก็มี
อย่างน้อยที่เซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วก็คือมี AJ
ป๊อต ฟลุก
ปอนฟุก
เอเจ
ที่เป็นแบบนักแสดงจากซีรีส์ Dark Blue Kiss นะครับที่เขาจะมาร่วมแบบร่วมแจมความสนุกด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
เป็นไงบรรยากาศเราเห็นแฟนๆหน้าฮอที่มารอเป็นไง
โอ้แน่นมาก
บรรยากาศมาคุครับอึมครึมไปหมดเลยพูดเลยบรรยากาศดีครับสนุกสดใส
คนเยอะนะเพราะว่าไม่ใช่อะไรเพราะพื้นที่
ใช่ ไม่แคบ
ไม่ข้างหน้ามันทางมันในนี่ครับนิดนึงฮะก็เลยแบบ
ครับ
ได้คนเยอะคนเลยแบบแน่นไปเลย
ระหว่างทางจนจะมาถึงวันนี้มีแบบกลัวบ้างไหมว่าเฮ้ยจะมีอะไรแบบ เปล่า
บอกตรงๆท้อนะ
เออเขาแต่ไม่ถอยใช่ไหม
ท้อ แต่ไม่ถอย
ไอ้ตรงจริงครับ
ท้อเพราะว่า
ใช่
มันหลายๆอย่างมันกดดันคือ
ใช่ใช่
เราก็อยากจะทำงานอื่นๆเหมือนกันหมายถึงว่าไม่ได้จะทิ้งอันนี้นะแต่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเราคือหมายถึงว่าพอเราใช่มันมีเหมือนอันนี้เป็นแบบเป็นสิ่งที่เราต้องทำแต่ว่ามันก็ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่จบอันนี้สักทีอ่ะ เอาจริงๆร อบแรกเลยอ่ะคือซ้อมครบเสร็จหมดแล้วคือ finish แล้วคือแบบ เหลืออย่างเดียวคือมา run through แล้วแต่ว่า
แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ทำมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันแบบเหมือนมีความท้อๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
มันเหนื่อย
ก็หวังว่าการ
วันเอาหวังว่าวันนี้จะได้จัด
ได้จัดแน่นอนแล้วก็เราหวังว่าคนดูจะได้รับแบบเหมือนความ
แล้วเนาะจัดแล้ว
ใช่คนดูได้รับสิ่งที่เราคอยมานานสมหวังสักทีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็สมหวังเหมือนกันที่จะได้เจอทุกคน
นี่ ครับนี่นอกจากแฟนคลับชาวไทยแล้วแฟนคลับ inter fan ก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
inter fan ก็มาเยอะ
ใช่มีทั้ง inter fan ที่มาที่นี่แล้วก็ inter fan ที่ดูแบบผ่าน live streaming ครับ
ผ่าน live streaming ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังแบบไม่ทอดทิ้งพวกเรายังแบบหมายถึงว่า
ใช่
ตอนขายบัตรตอนที่แบบยกเลิกไปอย่างเงี้ยครับก็มีการให้คืนบัตรคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโหไม่เหลือเชื่อเขาไม่ค่อยคืนกันครับแบบเกินครึ่งอะไม่คืนบัตรกันครับ
ใช่ใช่ใช่ แฟนๆหลายคนน่ะมาไม่ได้ก็ซื้อแบบ live streaming แทนอะไรเงี้ยใช่ครั่บผมก็ดีใจมากๆก็แต่ตอนนี้ใครที่ยังไม่มี
ใช
live streaming ก็ยังสามารถซื้อได้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
ก็คือโชว์ไปแล้วยังซื้อได้อยู่ด้วยเหมือนกันแบบเพิ่งเข้ามาก็อุ๊ยเข้ายังไงนะซื้อได้เลยนะครับ
ครับผม ใช่แล้วก็กรอดูเอาใช้คำว่ากรอนะ
<laughs> ยุคไหนวะกรอเนี่ยกรอคูณอะไรคูณสอง
อะไรนะ
ทีนี้
ครับ
พูดถึงแฟนคลับโคก้าในตรงนี้ครบรอบ4 ปีเต็มเนาะเป็นไงบ้างคะ
อืม
กำลังจะ4 ปี soon ใช่ไหมครับ3 ปีกว่า
กำลังจะสี่ปีครับผมก็ โอ้ไวเหมือนกันเนาะครับผมแป๊บเดียวก็สี่ปีแล้วใช่
ๆใช่ เออเร็วเนอะ
ก็เราก็เป็น บ้านที่ก็เพิ่งเกิดไหมหรือ
อยู่ 4 ปีก็ไม่เพิ่งเกิดนะก็เออก็ดีใจที่อยู่มานานแล้วเขาก็ยังแบบยังเหนียวแน่นยังอบอุ่นกับพวกเราคือแบบเนี่ยวันเนี้ยทุกวันเนี้ย
เหลือ สี่ปีสำหรับถ้าเกิดเขาเทียบกับแมวไงสมมติแมวสี่ปีนี่คือแมวก็แบบอายุเยอะแล้วนะ
เชื่อแมวแมวก็เป็นคน อ๋อไม่ถึงว่าก็คือสิบละ
หมายถึงว่าสี่ปีอะเทียบกับแมวแมวก็อายุแล้วถ้าเกิดเทียบโพค่าสี่ปีเนี่ยมันถึงวัยไหนแล้ว
เป็นผู้ใหญ่
ยากเนอะเออเออเออ
ยาก ยากในการคิด
วัยรุ่นวัยรุ่นเตรียมอะไรให้แฟนๆอีกไหมคะ4
วัยรุ่นวัยรุ่น
ปี
สี่ปีนะครับเนี่ยแหละผมคิดว่าเราจะต้องมาฉลองกันใน PolcaTheJourney
เตบอกว่าเตจะขึ้นปก Attitude ครับแต่ว่าปก Attitude พอดีหัวเขาไม่ได้เขายกไม่ได้ทำไปแล้วก็เลยอดเลยเตว่าจะขึ้น Attitude
ได้จุดก็เลยไม่ดี
ไม่ได้ขึ้น
แต่ความฮอตของทั้งสองคนมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยถูกไหมเรามีเตรียมเป็น
ใช่ครับ
fan meet ที่ญี่ปุ่นด้วยต่างประเทศด้วยอะไรด้วย
ใช่เดี๋ยวไปญี่ปุ่นกันไปเป็นแก๊งเลยครับไปกันเยอะมาก
มีไปญี่ปุ่น มีไปแก๊ง F4 ครับผม
ใช่โฟแล้วก็เอิร์ธมิกเตนิวแล้วก็
เอิร์ธมิก และโนโนม
ณนนท์โอมใช่ครับ
แล้วก็คริสครับพี่คริสอีกคนหนึ่ง
ใช่มีคริส
คู่เราอ่ะมันพิเศษยังไงอ่ะ
พวกเราอ่ะ
ตอนนี้พูดตรงๆก็ยังไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวรอซ้อมวันนี้จบก่อนแล้วเราจะไปวางแผนโชว์ในทีเพราะว่าเราต้องเอาวันนี้ให้เสร็จก่อนเนอะ
อืม พูดที
ได้ออกนอกประเทศแล้วค่ะใกล้จะได้ออกนอกประเทศเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ใช่
ไม่ได้เหยียบออกนอกประเทศมาแบบ3 ปีแล้วมั้งครับ
เป็นกะหรี่ได้น้ำเลยตอนนี้
ฮะ
ละลิสั่นละลิกละลี
โทษทีโทษทีฟังผิดเป็น
โอเคก็ตื่นเต้นอย่างคือบรรยากาศแฟนมีตที่เราเคยไปไม่ได้ไปมานานมากๆแล้วมาครั้งสุดท้ายเอาจริงจำไม่ได้แล้ว
<laughs> ฟังผิด จริงครับเพราะว่าคงคิดถึงแบบโอ้โหฝั่งแบบเวลาแบบเจอคนเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยคงคิดถึงเวลานะครับแบบแต่ก่อนไปแล้วก็แบบอุ๊ยขนาดแต่ก่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบยังอะไรด้อยความรู้นักยังเด็กนักก็คือยังไปแล้วยังรู้สึกแบบดีเลยตอนถ้าตอนนี้ไปก็คงแบบโหคนมาคงแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ เออใช่ ไปรับพลังจากแฟนๆต่างชาติ
ใช
เราหายเห่นื่อยไหมเพราะแต่ละคนก็คิวงานแน่นเนาะอ่ะอย่างพี่นิวก่อนละครมันเยอะเลยนะสี่เรื่อง
ครับ เออพอดี
แน่นอะไรขนาดนั้นเรา
คือจริงๆอ่ะเป็นใจคือแบบไม่อยากรับซ้อนกันแต่ว่าแบบที่รับไว้คือรับเหลื่อมๆกันหมดเลยแต่ว่าพอถึงความจริงแล้วอ่ะมันเจอปิดโควิดไปทีสองทีปุ๊บทีนี้ทุกอย่างก็เลยเปิดพร้อมกัน
รถไฟชนกัน
บึ๊บเปิดพร้อมกันทีเดียวเลยเดือนสี่ทีเดียวหมดทุกอย่างคือทุกเรื่องคิวหนึ่งพร้อมกันที่เดือนสี่หมดเลยทีนี้
ได้พูดตรงๆคือกว่าจะมาซ้อมด้วยกันก็คือเพิ่งเนี่ยวีค
ก็เต็มที่ทุกอย่างครับก็ตอนเช้าก็ให้คิวไปถ่ายละครแล้วแบบ4
นี้
โมงเย็น6 โมงเย็นอะไรเงี้ยก็เข้ามาซ้อมที่ตึกซ้อมถึงเที่ยงคืนกลับบ้านพรุ่งนี้เช้าถ่ายละครต่อ6 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับ
7 วันเอาเวลาไหนไปพัก
7 วัน นี่ที่นี่ที่ไหนฮะ
เอา
ลืมมาแล้ว
ลืมเลยก็คืออย่างเงี้ย
แจ้งวัฒนะที่ PolcaTheJourney
อ๋อโอเคก็คือแบบก็แบบเนี้ยครับก็จะแบบ ตอนเช้าก็เตือนตัวเองว่าทำอะไรอยู่ต้องไปถ่ายเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบสตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ยังพร้อมรับได้อีกเรื่องที่5 6 7เนาะ
เออ
รอไหม
พร้อมไหม
เออ เออก็รับได้แต่ว่าขอเสร็จล็อตนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม
เคลียร์งาน
ส่วนพี่เตล่ะตอนนี้แน่นเหมือนกันน้องงานเปิดออนไลน์
ครับ ของผมก็ยังไม่เปิดกล้องละครก็โชคดีไปครับแต่ว่าก็มีงานประปรายเข้ามาแทรกบ้างอะไรครับก็ถือว่ายังโชคดีกว่านี้
ปะปายอะไรกูก็เห็นทุกวันเนี่ย
เอ้ยมันก็
อืม จริงโกรธโกรธเพราะว่างานทุกวันเพราะว่าไม่ได้เลยเพราะว่า
งานอีวงอีเวนต์
แต่ละคร
ติดคิวละครพอเขามากันไว้
ไม่เดี๋ยวพอฉันเปิดเธอก็ปิดแล้วไง
ก็
เดี๋ยวแบ่งให้ไงเธอเสร็จงานละครแล้ว
ละคร
อ๋อ
แบ่งอีเวนต์ให้ อย่างละครคู่แท้แม่ไม่ love ไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
แต่มีการ
กำลังจะเริ่มถ่ายครับเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ต
ฮะพูดได้ไหมไม่เริ่มคืออะไร
ก็ที่เล่นกับปันปันที่มีพี่แหม่ม ใช่ก็ประมาณเดือนหน้าน่าจะ fitting แล้วก็เริ่มถ่าย
แต่ได้มีเข้าไปเวิร์กช็อป
ยังไม่เริ่มทำอะไรเลยครับใช่
อืมเดย์ไม่ทำอะไรเลยครับ
ใช่มันคนเขียนยังเขียนบทอยู่เลยผู้เล่นหมายถึงเรียบร้อยแหละรอเราไปเล่นก็คือเดี๋ยว
เตรียมแต่เรา จบคอนเสิร์ต
ก็จบคอนเสิร์ตเนี่ยจะเริ่มโปรเจกต์คู่แท้แม่ไม่ love แล้วครับ
ของเราปะ
ฮะ
ของเราใช่ไหม
ของฉัน
ได้โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝากนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็จะเริ่มงานแล้วนะครับแต่ก็อีกทีหนึ่งเลยคือใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับหรือมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็สามารถดูได้ทาง live streaming นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากผลงานอื่นๆต่อไปของพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่ส่วนวันนี้ก็แน่นอนครับฝาก PolcaTheJourney ที่รอคอยกันมานานแสนนานนะครับก็เดี๋ยวเจอกันครับ
อืม ต้องฝากปั่นแท็กครับ แท็กอะไรก็ยังไม่รู้
เดี๋ยวเอาไมค์